สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มากินนะคะ ตำขนมจีนแล้วก็ส้นตีนไก่ทอดเด้อพี่น้อง <laughs> วันนี้มาหน้าซีดนิดนึงนะ ไม่ค่อยสบายนะคะทุกคนนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอประทานอภัยด้วยนะคะทุกคน แล้วก็อ่ะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็มากินข้าวนะคะทุกคนนะคะ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวพี่น้อง ตำขนมจีนแล้วก็ตีนไก่ทอดพี่น้องเอ้ยนะ แล้วก็ผักนะคะ อ่ะ กินกันเลยนะพี่น้อง กินกันจ้าทุกคน หน้าตาบ่ได้แต่งกับวันนี้แหละ สดๆ เลย อย่าถืออย่าซ่ากันเด้อพี่น้องค่ะ กินมูมามจ้ะ แซ่บอยู่ มื้อนี้อากาศบ่ดีคือเก่า ฝนตกลม กินจ้ะ กินให้อิ่มนอนให้หลับ จะได้มีสติ ในการดำรงชีวิตต่อไปพี่น้อง แซ่บอยู่จ้ะ ใส่กะปิลงไป กินคนเดียวจ้ะพี่น้อง คลิปนี้จะยาวนิดนึงเด้อจ้ะ ผักสลัด ข้าวก็เหนียวเหนียว อยู่เมืองนอกก็นี่แหละ กินตำบักหุ่ง กินขนมจีนก็หรูหราแล้วจ้ะ มีแฮงท้องละ ตีนไก่นี่พี่เนตรเพิ่นเอามาให้จ้ะ เพิ่นเอามาฝาก ตีนไก่ทอด ผู้ใดบ่มักก็ผ่านเด้อจ้ะเด้อ บ่ดราม่ากันเนาะ โอ้ กระเด็น เปื่อยแห้ง โทษแล้วจ้ะ โทษแล้วจ้ะ อ้าว ขอประทานอภัยพี่น้อง โอ้ อันนี้เกี่ยว โอ้ โทษหลายๆ เสื้อมันเป็นอันนี้นะพี่น้องเด้อ อย่าดราม่ากันเด้อพี่น้อง ขอประทานอภัยหลายๆ จ้ะ เสื้อมันเกาะ โอ้ บ่ส่วงเลย <laughs> ให้ถืออย่าซ่ากันเด้อพี่น้องเด้อ ผิดพลาดประการใดก็ให้อภัยซึ่งกันและกันพี่น้อง เฮาคนไทยนำกันจ้ะ เพราะว่าเพิ่งทำยูทูบใหม่ๆ อาจจะบ่ดีปานใดเด้อพี่น้องเด้อ อย่าว่ากันเด้อจ้ะ แซ่บหลาย ผิดพลาดประการใด อันตี๋มายก็ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ อย่าถืออย่าซ่ากันเด้อจ้ะ ข้าวก็เหนียวเหนียวจ้ะ กินไปจ้ะ ตีนไก่ หมักไปตั้งแต่เมื่อคืนนี่พุ้นเด้อพี่น้อง เฮ็ดช่องใหม่จ้ะพี่น้อง อย่าถืออย่าซ่ากันเด้อจ้ะ ตี๋น้อยบ่อยู่เด้ ตี๋น้อยไปเล่นกับหมู่จ้ะ วันนี้วันแรงงานเนาะ ขอให้ทุกคนมีวันหยุดสุด วันหยุด มีความสุขกันทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ วันแรงงานทั่วโลกนะคะ แซ่บแฮงหลายจ้ะ ตำขนมจีนน่ะตี๋มาย ตี๋มายเนี่ยกินได้ทุกมื้อเลยพี่น้อง จั่งใดก็บ่เบื่อ กินพอหายคิดฮอดบ้านเฮาพี่น้อง มื้อวานนี้บ่ได้ขึ้นไลฟ์จ้ะ บ่สำบาย มีเรื่องคิดอิหยังหลายอย่างอยู่ อ่ะ กินไป ฝนตกแล้ว ขอประทานโทษแล้วจ้ะ ตีนไก่ทอด บ่ได้กินโดนแล้วพี่น้อง แซ่บจ้ะ ผู้ใดมักแหนตีนก็ไปทอดกินนะพี่น้องเด้อ <laughs> โอ้ ข้าวก็ฮ้อน เผ็ดก็เผ็ดบาดนี้พี่น้อง เอาเข้าไปบาดนี้ มันสิไปไสเสียความเผ็ดเนี่ย คลิปนี้สิยาวนิดนึงแล้วจ้ะ โอ้ เผ็ดตัวพี่น้อง ขี้หูขี้ตาออกมาแล้วบัดนี้ บ่ไหว บ่ไหว กินหมูมาไปก็ ตี๋มายด์ก็ขอกราบขอโทษเด้อพี่น้องเด้อ เออ เสื้อตัวนี้ว่าสิถอดซักอยู่หรอก โอ้ย แซ่บหลายพี่น้อง อิ่มแล้วเด้บาดนี้ ฝนตกแฮง อยู่เมืองไทยฮ้อนกันบ่น้อ อยู่นี่มาหนาวมาเย็นเนี่ย ว่า <coughs> บ่ได้เลือกตั้งมานี่โดนแล้วเด้ ข้อยก็กรอกใบสมัครเลือกตั้งแล้วเด้พี่น้อง มันเฮ็ดบ่ได้แหม คือเป็นจั่งซั้น หรือว่ามันเต็มบ่ อยู่นี่นะ อ๋อ ขี้หูขี้ตาก็ออกเด้อบัดนี้พี่น้อง โทษหลายๆ จ้ะ ใส่บักพริก 3 เม็ดจ้ะ ดีมากก็อิ่มแล้วเด้อพี่น้อง จั่งใดก็คลิปนี้ก็ขออนุญาตหลายๆ ถ้ากินมูมามไปก็อภัยให้กันแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษในความผิดพลาดเด้อจ้าพี่น้อง จั่งใดก็ขอให้หมู่เจ้านะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ มีเงินมีทองใช้ตลอดปีตลอดไปเด้อ เจอแต่สิ่งดีๆ อย่าได้มีความทุกข์นะคะ มีแต่ความสุขตลอดปีตลอดไปจ้า เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้จั่งใดก็อย่าลืมเข้ามาเบิ่งกันเด้อพี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์เด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ